น้ำเม็ดแมงลัก แก้ท้องผูก ระบายท้อง สุขภาพดี แมงลักทุกท่านก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้ว รับประทานขนมจีนน้ำยาปลาหรือน้ำยาไก่ก็ตาม ใบแมงลักจะขาดไม่ได้ เพราะเป็นของคู่กันอยู่ ใบแมงลักจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันระเหยออกมา เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเสมอ ต้นแมงลักเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง สูงประมาณ1ศอกเศษ ใบคล้ายกับโหระพา กับใบกะเพรา แตกต่างจากกะเพราที่ไม่มีขน ดอกแมงลักจะเป็นสีขาวออกเป็นชั้นๆ คล้ายกับฉัตร เมล็ดข้างในจะมีสีดำ คล้ายกับงาดำ ในที่นี้จะขอเอาเม็ดแมงลักมาทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งมีคุณค่าทางยาไม่น้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งเราเรียกกันง่ายๆว่าเม็ดแมงลัก ความจริงแมงลักนี้เอาไปประกอบอาหารไทยๆได้มากมาย ในอาหารบางอย่าง หากไม่มีใบแมงลักแล้วก็ไม่เป็นรสเลยทีเดียว เรียกว่าไม่ต้องทำอาหารชนิดนั้นได้เลย เพราะไม่มีใบแมงลัก แกงเลียงหากขาดใบแมงลักก็ไม่เป็นแกงเลียงไปได้จริงหรือไม่ ขนมจีนน้ำยาปลาหรือไก่หากขาดใบแมงลักก็ไม่อร่อยเท่าที่ควร บางทีก็หมดอร่อยไปมากมาย หรือบางทีผู้ปรุงก็จะไม่ทำเพราะขาดใบแมงลักนี่เอง เมล็ดของแมงลักที่ดอกแก่จะเป็นสีดำ คล้ายงาดำนั้นเป็นสมุนไพรที่ดีมาก ใช้เป็นยาระบายได้อย่างวิเศษจริงๆ ท่านที่ท้องผูกจะต้องดื่ม น้ำเมล็ดแมงลักนี้ แล้วท่านจะเป็นผู้ที่ท้องไม่ผูก ถ่ายคล่องมาก สุขภาพก็จะดีอยู่เสมอ เม็ดแมงลักราคาไม่แพงอะไรเลย มีจำหน่ายอยู่โดยทั่วไปตามตลาด แม้ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีอยู่เป็นซองๆ ราคาซองละไม่กี่บาท แต่คุณค่าของเม็ดแมงลักนี่เกินคุ้มมาก เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาดูส่วนผสมในการทำน้ำเม็ดแมงลักกันนะคะ เม็ดแมงลักแก่ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 3 ถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดง 1 ถ้วยตวง วิธีผสมน้ำเม็ดแมงลักนะคะ เอาเม็ดแมงลักมาเลือกเศษผงออก เอาใส่ภาชนะที่ทนความร้อน เช่น หม้อกะละมังเคลือบก็ได้ จัดการเอาน้ำใส่หม้อต้มจนเดือด พอน้ำเดือดก็เอามาเทลงใส่เม็ดแมงลักที่อยู่ในภาชนะบรรจุ คนให้เข้ากัน เม็ดแมงลักจะพองตัวออก มีลักษณะเป็นเมือกขาวใส ตรงกลางเม็ดแมงลักจะมีสีดำๆ เม็ดแมงลักพองตัวออกมามาก ปล่อยไว้ให้เย็นลง เวลาจะรับประทานหรือดื่ม น้ำเม็ดแมงลักนี้ เอามาใส่ถ้วยใบเล็กๆ เช่น ถ้วยขนม หรือถ้วยน้ำชา กาแฟก็ได้ ผสมน้ำตาลทรายแดงเข้าไป คนให้เข้ากันดี ดื่มก่อนเข้านอนจะช่วยทำให้ระบายท้องไส้ได้อย่างวิเศษนัก ไม่มีอันตรายด้วย ยาระบายหรือยาถ่ายซึ่งเป็นสารเคมี แต่เม็ดแมงลักเป็นพืชสมุนไพรแท้ๆที่ไม่มีอันตรายเลยแม้แต่น้อย เอาไปทำเครื่องดื่มง่ายๆได้อย่างดี เม็ดแมงลักมีคุณค่าทางสมุนไพร ช่วยระบายท้อง ทำให้เกิดการถ่ายอุจจาระได้อย่างคล่องตัว ง่ายดายมาก สะดวกดีจริงๆ ดื่มมากหน่อยจะมีอาการถ่ายมากขึ้นได้ ควรดื่มก่อนเข้านอนจะได้ผลดีจริงๆ ท่านที่ท้องผูกทั้งหลายลองดื่มจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลย ไม่ต้องไปรับประทานยาระบายอื่นๆ ที่เป็นสารเคมี ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้เสมอ เช่น อาการระคายเคืองต่อเยื่อบุผนังลำไส้ แต่สำหรับน้ำเม็ดแมงลัก ไม่มีการระคายเคืองเด็ดขาด ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ